สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับวันนี้แอดมินนะครับจะพามาชมกระบะตู้ทึบนะครับ อ่าสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับมองหารถนะครับเอาไว้ ทำงานนะครับบรรทุกของส่งของนะครับแอดมินแนะนำรถคันนี้เลยนะครับคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo เป็นตัว Z Edition นะครับคันนี้เป็นรถปี ปีโป้ครับ คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับมาในโทนสีขาวมุกแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชมกันที่กระจังหน้ากันก่อนนะครับตัวกระจังหน้านะครับ จะเป็นสีดำดุๆแบบนี้เลยนะครับตรงกลางก็จะมีโลโก้ของ Toyota มาให้ตรงกลางนะครับอ่ะสำหรับไฟคู่หน้านะครับยังเป็นแบบฮาโลเจนอยู่นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวโคมเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างนะครับด้านข้าง เปลี่ยนแม็กมาให้นะครับคันนี้เป็นแม็กสีดำสวยๆเลยนะครับหัวน็อตจะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ จะมีไฟเลี้ยวตามดมาให้ เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำด้านนะครับตัดกับสีตัวรถนะครับ แล้วก็ตรงตัวประตูรถนะครับจะมีคิ้วกันศาสตร์มาให้ด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับสำหรับคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้นะครับ ตรงที่เปิดประตูนะครับก็จะมีกันรอยมาให้นะครับกันรอยเล็บขีดข่วนนะครับอ่าจะเป็นสีโครเมียมมาให้นะครับแล้วก็จะมี ที่เปิดประตูนะครับจะมีที่เสียบกุญแจตรงนี้ด้วยนะครับอ่าที่เปิดประตูก็จะเป็น สีดำนะครับ อ่าเปิดประตูใช้งานได้ปกตินะครับ มาต่อกันที่ตู้นะครับตู้ทึบนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ สำหรับตู้ทึบนะครับอ่าเป็นอลูมิเนียมนะครับขึ้นโครงมาได้แข็งแรงมากๆนะครับอันนี้คือตรงประตูนะครับมาดูตรงนี้ มาเมีย อ่ะ ตัวตรงประตูนะครับก็จะมีที่ล็อกมาให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวน็อตยึดนะครับ อ่า มีความแข็งแรงพอสมควรนะครับสำหรับด้านบนนะครับก็จะมีไฟเบรกกับไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับตัวด้านบนตู้นะครับ สำหรับภายในนะครับก็ขึ้นโครงมาได้ถือว่า แข็งแรงพอสมควรนะครับสำหรับตัวโครง เหล็กด้านในนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะกระบะด้านท้ายนะครับ จะมีที่เปิดกระบะนะครับสองฝั่งตรงนี้นะครับ เวลาเปิดนะครับต้องมาปลดล็อกตรง ด้านท้ายของกระบะนะครับทั้งสองฝั่งนะครับถึงจะเปิดได้นะครับยังไม่ใช่ ที่เปิดกระบะตรงกลางนะครับคันนี้ยังเป็น ที่เปิดกระบะ สองข้างอยู่นะครับตรงกลางก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับแล้วก็จะมีโลโก้ของตัวรถต่างๆมาให้นะครับ แล้วก็สำหรับไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายนะครับจะมีไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับมาให้ในตัวโคมเลยนะครับ คันนี้ก็เสริมแหนบเพลาลอยมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ สำหรับคันนี้นะครับก็เสริมแหนบมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ อ่าตรงนี้นะครับก็จะมีสติกเกอร์นะครับอ่าเป็นตัว Z Edition นะครับมาให้นะครับ ล้อหลังนะครับก็จะเป็นล้อกระทะมาให้นะครับเป็นสีเงินนะครับถือว่า อ่าเอาใจสายบรรทุกนะครับเสริมแหนบมาให้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นล้อกระทะแข็งแรงมาให้เลยนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรา มาชมภายในตัวรถกันต่อนะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับภายในก็ยังสวยๆอยู่นะครับเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สำหรับตัวเบาะนะครับก็จะมีรูระบายอากาศมาให้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีที่พักศีรษะมาให้สองที่นะครับ สำหรับภายในตัวเบาะคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวคอนโซลกันต่อนะครับ สำหรับคอนโซลตรงกลางนะครับจะมีหน้าจอทัชสกรีนมาให้นะครับตรงหน้าจอตรงนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ขนาดประมาณเจ็ดนิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ฟังวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ปกตินะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่เสียบ ยู เอส บี มาให้นะครับ เวลาการปรับ volume นะครับต่างๆสามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ อ๋อไปใช่ละ
ปีข้างบน
ก็สามารถปรับได้ตรงนี้นะครับสำหรับ การเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับคันนี้นะครับสามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะครับเพียงแค่เราไปตั้งค่านะครับมันก็สามารถสั่งการด้วยเสียงได้แล้วนะครับ คอนโซลข้างคนขับนะครับก็จะมีช่องเก็บของซ่อนอยู่นะครับตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นเอกสารของตัวรถต่างๆนะครับสำหรับด้านล่างตรงนี้นะครับ คอนโซลตรงกลางด้านบนนะครับจะมีช่องแอร์มาให้สองฝั่งนะครับแยกซ้าย แยกซ้ายขวามาให้นะครับสามารถปรับทิศทางได้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงกลางจะมีนาฬิกาบอกเวลานะครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นตัวเปิดปิดแอร์นะครับ ตรงกลางก็จะมีปุ่มไฟฉุกเฉิน สามารถใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับตัวไฟฉุกเฉินนะครับ มาต่อกันที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นระบบแอร์ของเรานะครับ จะแยกออกเป็น สาม ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกตรงนี้ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นทิศทางของแอร์นะครับ สามารถเลือกได้อยากให้แอร์ออกทิศทางไหนนะครับ ปรับไล่ฝ้าก็หมุนมาจนสุดนะครับ มันจะมีบอกให้อยู่นะครับ ตรงกลางก็จะเป็น ความแรงของแอร์นะครับ สามารถปรับได้สี่ระดับนะครับสำหรับตัวความแรงนะครับ ถัดมาก็จะเป็นความเย็นนะครับ สามารถปรับระดับความเย็นได้เลยนะครับ ชอบเย็นน้อยเย็นมากนะครับ สามารถมาปรับได้ตรงนี้นะ สามารถมาปรับได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบไฟมาให้นะครับหนึ่งช่องนะครับ อยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับอ่ะเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับผลักมาด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ ผลักขึ้นไปนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยมันจะมีสัญญาณเตือนนะครับ ครั้งหนึ่ง อ่ะ มันจะมีสัญญาณเตือนบ่งบอกว่าเราเข้าเกียร์ถอยแล้วนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่เบรกมือนะครับ ตัวเบรกมือจะหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์สีดำนะครับ แล้วก็ตัวหัวเกียร์จะเป็นพลาสติกนะครับ มาพร้อมกับ ปุ่มกดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับ เบรกมือนะครับ แล้วก็จะมีที่เสียบเข็มขัดนิรภัยนะครับ มาให้สองฝั่งนะครับ แล้วก็ตรงตรงตัวหน้าปัดนะครับ จะแยกออกมาเป็นสามส่วนนะครับ ส่วนแรกวงกลมด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นวัดรอบเครื่องนะครับ แล้วก็ อุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับ ตรงกลางนะครับ ด้านบนนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์แสดงสถานะของรถนะครับ จะมีมาให้ตรงด้านบนแล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะครับ ถัดมา จะเป็นเลขไมล์นะครับ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ขับไป ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ ถือว่ารถใช้งานพอสมควรนะครับ แล้วก็สามารถปรับเลือกโหมดได้นะครับ อยากดู ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถนะครับ สามารถกดปุ่มปรับได้เลยนะครับ แล้วก็ วงกลมด้านขวามือนะครับ จะเป็นความเร็วของตัวรถนะครับ แล้วก็ปริมาณของน้ำมันนะครับ มีมาบอกให้นะครับ พวงมาลัยคันนี้ยังเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดาอยู่นะครับ ยังไม่ใช่มัลติฟังก์ชันนะครับ ตรงกลางนะครับ พวงมาลัยก็จะมีโลโก้ของ Toyota มาให้ด้วยนะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับ ด้านหลังพวงมาลัยปกติครับ เหมือนรถทั่วไปจะมีไฟเลี้ยว เปิดไฟรถนะครับ ปิดไฟรถนะครับ เปิดไฟสูงไฟต่ำนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นที่ปัดน้ำฝนมาให้นะครับ มาดูกันที่ประตูนะครับ ประตูฝั่งคนขับนะครับ จะมีที่ลดกระจกมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ที่ล็อกกระจกที่ล็อกประตูนะครับ แล้วก็ที่ปรับกระจกมองข้างนะครับ แยกซ้ายขวามาให้นะครับ ตรงตัวประตูก็จะมี ตรงตัวประตูนะครับก็จะมีช่องเก็บของเก็บแก้วน้ำขวดน้ำนะครับแล้วก็จะมีลำโพงมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับสำหรับ ตัวประตูคันนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับด้านบนหลังคานะครับจะมีช่องเก็บแว่นมาให้นะครับหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็จะมีไฟนะครับ ไฟส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับมีมาให้เหมือนกันนะครับสามารถปรับ เลือกได้นะครับสำหรับตัวไฟนะครับแล้วก็จะมีที่บังแดดมาให้นะครับสามารถถอด บังด้านข้างก็ได้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับภายในตัวรถ Toyota Hilux Revo Z Edition คันนี้นะครับคันนี้เป็นตัว กระบะตู้ทึบนะครับเดี๋ยวเราไปชม ภายในเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับหรือว่า สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะครับมีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ทั้งสี่ล้อเลยนะครับฝาครอบเครื่องก็ยังเดิมจากโรงงานอยู่นะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับยังมีมาร์คเดิมนะครับจากโรงงานมาให้อยู่นะครับ สำหรับตัวฝากระโปรงนะครับ เม็ดอาร์ตนะครับยังชัดเจนนะครับยังอยู่ครบนะครับบ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับชนหนักไฟไหม้พลิกคว่ำจมน้ำนะครับไม่มีย้อมแมวมาขายนะครับ เดี๋ยวแอดมินนะครับจะให้ดูสภาพเครื่องกันช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับรถทางประเสริฐผลของเรานะครับเป็นรถมือสองสภาพดีไม่แท้ทุกคันไม่มีกอไม้นะครับหากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามนะครับโปรโมชั่นต่างๆกับทางแอดมินได้เลยนะครับแอดมินพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หากพี่ๆท่านใดมองหานะครับรถใช้งานนะครับรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะครับต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครของเรานะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ